ประสบการณ์สำคัญประจำหน่วย ไม้ดอกไม้ประดับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับ ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงาม ที่เราเห็นโดยทั่วๆไป เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆครับ ไม้ดอกไม้ประดับหมายถึง พันไม้ทุกชนิดที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากความสวยงามของดอก ลำต้น และใบ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งพี่ไม่สามารถที่จะนำมาให้น้องๆดูได้ทั้งหมด พี่จะยกตัวอย่างเป็นบางตัวอย่าง ไม้ดอกไม้ประดับที่เราพบเห็นได้บ่อยๆ ตามสถานที่ทั่วๆไป ให้น้องๆได้เห็นพอเข้าใจสักเล็กน้อยดังนี้นะครับ บัวหลวง น้องๆครับ บัวหลวงเป็นพืชที่ต้องปลูกในน้ำ บัวหลวงที่เราได้พบบ่อยๆ ส่วนมากจะมีดอกสีชมพูและสีขาว เวลาบานเต็มที่จะสวยงามมาก ผู้คนทั่วไปนิยมนำดอกบัวตูมไปใช้ในพิธีต่างๆที่สำคัญ โดยเฉพาะพิธีการทางศาสนาต่างๆ แต่บางศาสนาก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ น้องๆครับ ในการปลูกบัวหลวง บางพื้นที่ปลูกไว้เพื่อการท่องเที่ยว บางพื้นที่ก็ปลูกไว้เพื่อประโยชน์ทางการค้า เป็นการสร้างรายได้ โดยการตัดดอกบัวตูมและเก็บฝักบัวที่มีเมล็ดไปขาย น้องๆครับ เมล็ดบัวมีคุณค่าทางอาหาร และมีสารอาหารที่เป็นยาบำรุงมาก ในปัจจุบันนี้เมล็ดบัวแห้งมีราคาแพงมากเลยนะครับ กล้วยไม้ น้องๆครับ กล้วยไม้มีหลายชนิดและหลายลักษณะ ดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่สวยงาม มีสีหลากหลายสี และมีลักษณะของดอกแตกต่างกันออกไป มีทั้งดอกเล็กๆ เป็นช่อ หรือเป็นพวงห้อยระย้า และเป็นดอกเดี่ยวขนาดใหญ่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกล้วยไม้นั้นๆด้วยนะครับ น้องๆครับ ดอกกล้วยไม้ส่วนมากจะมีความงดงาม และมีคุณค่าต่อจิตใจ ทั้งของผู้ปลูกและผู้ที่ได้รับมาก เช่น ดอกกล้วยไม้ช้างกระ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของวันครูของประเทศไทยเรานะครับ พุทธรักษาเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามอีกชนิดหนึ่ง ดอกมีหลายสีเช่น สีแดง สีเหลือง และสีอื่นๆอีกหลายสี ซึ่งดอกพุทธรักษาสีเหลือง เป็นดอกไม้สัญลักษณ์วันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยเราด้วยนะครับ กุหลาบ น้องๆครับ กุหลาบมีอยู่หลายชนิด มีลำต้นหลายลักษณะ และมีดอกหลายลักษณะ มีสีหลากหลายสี กุหลาบบางชนิดมีกลิ่นหอมมาก นำไปสกัดเป็นน้ำหอมได้นะครับ น้องๆครับ กุหลาบจัดเป็นไม้ดอกที่สวยงาม มีคุณค่าทางจิตใจ ผู้คนจึงนิยมนำดอกกุหลาบไปใช้ในงานมงคลต่างๆ และนำไปมอบเป็นของขวัญเพื่อแสดงความรู้สึกยินดีต่อกัน เช่น วันเกิด วันสำเร็จการศึกษา วันรับปริญญา และทุกๆโอกาสที่เป็นมงคลนะครับ ทานตะวัน น้องๆครับ ทานตะวัน เป็นไม้ดอกที่มีดอกสีเหลืองสดใสงดงาม สามารถปลูกไว้เพื่อประดับ และปลูกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ทางการท่องเที่ยว และประโยชน์ทางการค้า เนื่องจากทานตะวันจะมีเมล็ดจำนวนมาก สามารถนำมาปรุงให้สุกรับประทาน หรือนำไปสกัดเป็นน้ำมันเมล็ดทานตะวัน ซึ่งมีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ชวนชม น้องๆครับ ชวนชม เป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม มีดอกหลายขนาด หลายสีสดใส ต้นชวนชมมีลักษณะพิเศษคือ ทนแล้ง ทนแดดจัดได้ดีมากนะครับ บานชื่น น้องๆครับ บานชื่น เป็นไม้ดอกที่มีลำต้นขนาดเล็ก ดอกมีหลากหลายสีสันสวยงาม บานชื่น เป็นไม้ดอกที่มีอายุสั้น เมื่อต้นแก่ ดอกแก่ก็จะค่อยๆแห้งตาย เมล็ดหล่นลงพื้นดิน เมื่อได้รับน้ำ ได้รับแสงสว่างที่เหมาะสม เมล็ดก็จะงอกเกิดใหม่ได้อีก หมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจึงเรียกว่าเป็นไม้ล้มลุกนะครับ น้องๆ พอเข้าใจแล้วว่าไม้ดอกไม้ประดับมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ ก็ให้คุณครูพาน้องๆสำรวจว่าโรงเรียนของเรามีไม้ดอกไม้ประดับชนิดใดบ้าง แล้วน้องๆลองหัดวาดภาพไม้ดอกที่น้องๆชอบ และระบายสีให้สวยงาม เก็บไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดูด้วยนะครับ